ติดตามแมคโครเอาใหม่ใหญ่ขึ้นครับ จะไหวบ่ครับนี่ ไม่ เพราะว่าระยะมันไกลครับ โยกหาโยกหาด้วยโยกหาเบิ้ง
แล้ว ก่อนนะ เออนั่นแหละมาแล้วครับนี่แหละถูกแล้วหนีเลยเลย ถึงแล้ว
กำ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 มาเรื่อยๆกำมาเรื่อยๆ
คือเหล้า มันพาดก้อนหินก้อนใหญ่นั่นแหละ
กำมากำมากำมาเรื่อยๆไหวไหวกำมาเรื่อยๆกำมากำกำมาเรื่อยๆ กำมากำมากำหาเข้าหาตัวเอง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว หันหาไปเรื่อยๆหันหาทางเหลี่ยมไปเรื่อยๆ สวยสวยแล้วสวยแล้ว ไปถึงแล้วครับ ครับระยะทางอย่าพ่อไมโครมันบ่ค่อยถึงบันไดครับมันอยู่ไกลประมาณ 20-30 เมตร เวียงมาเรื่อยเวียงมาเวียงมานี่นี่เวียงมา
เดินเลยครับพี่แกเดินเลย เดินหาเลย กลัวล่วงเลย เดินเลยแบบเนี้ย
ลากมาเรื่อยๆลากมาเรื่อยๆ ขึ้นมาได้แล้วครับ
ไหน ไหน นี่นะร้อยตัวนู้นเลยสองเส้นครบกันอ่ะ รู้เปล่าทำเป็นสองครบมาบอลเข้ากลางเลย เลย